เอาละทุกคนครับต้อนรับสู่ Awake ครับพี่โอจะเคลื่อนย้ายไปที่บอสคอสมิกนี่บอสคอสมิกอะไรวะเนี่ย ทีวีที่ดีที่สุดอ่าบอสคอสมิกมาตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เลเซอร์สุดยอดอ่า อะไรวะ เดี๋ยวนี้คืออะไรอะบอสคอสมิก Ultimate ที วีโคตรโหดโอ้โห อ่า เลเซอร์สุดยอดอ้าวเฮ้ยสามค่าคืออะไรวะ ตกลงคือเราต้องยิงตัวไหนเนี่ย Ultimate ที วี อ้าว อ้าวเฮ้ยอะไรคืออะไร อะไรวะเนี่ย เอาล่ะ เราอยู่ในเอ้าหนึ่งค่าหนึ่งค่าคืออะไร มาทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกัน เราคือ Purple Titan ที วี นะครับ Ultimate Punch ผม เฮ้ยอะไรวะ มาสุดยอดบึ๊บอะไรวะเนี่ย ปา ฉายแสงหมดเก็บคิว อุ๊ยมาแล้วมันมาแล้วโอ๊ยโอ๊ยเจ็บปวด jetpack กระโดดหนีก่อนฟรีบฮ่าฮ่าฮ่า ตามทันไหมอะ เดี๋ยวตัวเองใจเย็น เล่นคนอื่นไปก่อน Ultimate ที วี นี่แน่ เลเซอร์อ่ะเฮ้ยหายไปไหนเนี่ยบึ๋ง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  เฮ้ยขึ้นย้ายอีกทีนึง บอสไหนบอส Ultimate ที วี สุดยอดเลยอ่ะข้างหลังเหรอพูดเป็นเล่นนะ jetpack ฟืบกระโดด Ultimate ที วี เอ้ย อ่า เจ้าพวกนี้อะไรกันเนี่ย ปุ้ง ต่อยต่อย Ultimate ปึ๊บ Ultimate เฮ้ย Ultimate บา มันไม่ค่อยลดเลยอะ สุดยอดเลเซอร์ยิงเข้าไป อ้าว warp ไป warp มา อะไรวะเนี่ย jetpack กระโดดฟืบนี่ บินโคตรสูง Purple ที วี มาแล้ว มาสุดยอดทีวีเลเซอร์อ่ะโอเคเลเซอร์สุดยอดยิงไปก่อนแล้วครับ เล่นอะไรกันเนี่ยตัวเอง อ้าว bug เหรอ สุดยอดเลเซอร์อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย jetpack เล็งและยิงปึ้มฮ่าฮ่าฮ่า Ultimate ที วี แปดค่าไปเลย สุดยอดเลเซอร์ยิงไป ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยนั่นก็ tvman ใช่ไหม หวัดดีพักเพียก มันลงมาแล้ว Ultimate ที วี โคตรโหด อ่าแปดค่า มันต้องอย่างนี้สิตัวเองอ่ะอันนั้นทำไมนั่งรถเข็นนะ พูดเป็นเล่นปึ้งก็ให้โอ๊ยเจ็บปวด Ultimate ที วี บอมสี่ค่า สุดยอดเลเซอร์กำจัดมดปวก เรื่องกำจัดมดปวกโอ้ย คุณตกใจหมดเมื่อกี้มันระเบิด เรื่องกำจัดมดปวกยกให้เรา เล่นอะไรกันวะเนี่ย อ่า นี่บวกหนึ่งค่า สุดยอดเลเซอร์ยิงไปซะ มา คืออีหยัง สุดยอดเลเซอร์ ปึ้งให้โอ๊ยเจ็บปวด เรียบร้อยเฮ้ยตัวอะไรมั้งหลังแล้ว เหมือนจะแหลกๆนิดหน่อยปาโอ้โหทีเดียวเลยเหรอ สุดยอดเลเซอร์เป็นไงล่ะตัวเองปึ๊บโดดดิครับรออะไร โดดไปหาพี่ชายก่อน ปึ้งก็ให้จิ้ม Ultimate ที วี ฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอดเลเซอร์ เลือดเหลือแค่เนี้ยบ้าบอที่สุด Ultimate ที วี สุดยอดเลยนะบัมฮ่าฮ่าฮ่า มดปลวกมันเยอะมาก ต้องบอกมดปลวกมันเยอะมาก มา ปึ้มก็ให้เจ็บ พึบวาบเฮ้ยไอตัวนั้นมาวะ ปึ๊บ Ultimate ที วี ฮ่าฮ่า มันก็มีข้อดีคือโดดสูงมาก ถ้าใช้ jetpack โคตรโหดสุดยอดเลเซอร์ยิงไป ไอ้เจ้าตัวแดงนี่มัน Drill Man ชัดๆ ไปเอาเฮ้ยตายเลยเหรอ โอ้มันโผล่ตรงนี้ บรีสปอร์เลยครับเอาคืน jetpack บินไปเลยดีกว่า เอาเฮ้ย ไปแล้วฟืบนั่นไง หวัดดีพี่ชายผมมาแล้ว เข้าสู่สนามรถได้เร็วๆมากครับตอนนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้โคตรโหดเลยอะ ดูทรงคงจะโหดน่าดู สุดยอดเลเซอร์ ปี๊ดเขาให้นี่เนี่ย ซุปเปอร์ทีวี จะสู้มันได้ไหมเนี่ย ยิงตูดมันเอาเลเซอร์ ยิงตูดมันทีหนึ่งเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายหายหาย jetpack หนีก่อนฟึบ ไปไหนแล้วเนี่ย โห หายหายต่อม หายตุ่มก็ชุ่มก็ช่วยบึ๊บ เล่นอะไรวะเนี่ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ สุดยอดเลเซอร์ Ultimate ที วี สุดยอดเลเซอร์สองค่าไป ผัวให้ผัวเจ็บ Ultimate ที วี โห ป้าอะไรวะเนี่ย มึงตายอีกแล้วอะไรเนี่ย น่าจะโดนยิงไกล sniper แน่ๆ ขออีกสักทีเป็นไงล่ะ ให้มันสมชื่อกับ ที วี Purple ซะหน่อย นี่บินโคตรโหด อย่างสูง เกิดไกล เกิดไกลแต่ไปเร็ว แต่ติดตึกบ้าบอที่สุด บ้าบอนะจอจู้ เลเซอร์สุดยอดทีวีที่ดีที่สุดนี่ไงล่ะฉายแสงบุมบัมบุมบัมโอ้ยบวกห้าตายเหมือนกันว่าแรกเลยครับ อะไรวะเนี่ย อีกสักทีได้ไหม โหเกิดสักไกลเชีย หืมบวกหนึ่งค่า ถือว่ายังเก็บได้มาดูซิว่าถ้าเกิดจบคลิปนี้พี่โอจะได้กี่คิวอ่ะ น้องๆหลายคนไปไกลมากเลยนะครับต้องบอกงี้พี่โอตามไม่ทันจริงบอกตรง ไม่ได้ว่างเล่นขนาดนั้นด้วยแต่ก็พยายามจะ มอบหมายความสนุกให้ อ่า อ่า เลเซอร์สุดยอดนี่แน่ มาสุดยอดมาสุดยอด มาสุดยอดมาสุดยอดสุดยอดเลเซอร์อาร์ต Ultimate ที วี เอ jetpack กระโดดหนี ปุ๊บตายกาอากาศเรียบร้อยตุโบตัวแตก อ่ะ ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนครับ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ ก็เอาไว้ประมาณนี้คลิปนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พี่โอด้วยหวังว่าจะมีตัวที่เก่งกว่านี้แหละเดี๋ยว นะเป้าหมายเดี๋ยวก่อน ดูก่อนเป้าหมายเราคือ หมื่นห้าพัน ใช่ป่ะ อีกประมาณ สี่พัน แม่เจ้าจะไหวไหมเนี่ยอ่ะไม่เป็นไร จะพยายามแล้วกันครับน้องคนไหนที่เล่นเก่งๆแล้วก็มาขิงกันต่อได้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ